สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาที่คอกคุณตาฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้มีคู่แม่ลูกงามๆครับพี่น้องอยากให้พี่น้องผู้กำลังอยากจะได้งัวพันธุกรรมดีแม่หัวโลนกับลูกสาวสีแดงเข้มๆเลยครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่ผิดหวังแน่นอนที่คุณตาฟาร์มมาคลิปใดนะครับผมรอบใด ก็ได้ของดีให้พี่ให้น้องเขาได้รับชม ตลอดครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมฝากติดตามจนจบคลิปด้วยพี่น้องมีหนึ่งคู่แม่ลูกกับอีกหนึ่งแม่สาวนะครับเนาะ
สองแม่สาวครับ
กับอีกสองแม่สาวครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายคุณตาจังหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มีจักโตครับมื้อนี้เฮาให้พี่น้องเฮาได้รับชมทั้งเบิด
มีแม่ลูกแรกนี่ครับ
ครับผม
ลูกตัวเมียครับ แล้วก็แม่สาวผสมพันธุ์
ครับผม
สองตัวครับ
ครับผม
หัวโล้นหมด
เอานะครับ
งามๆครับ
ขอบคุณตาเองกับอยู่
จอดจอดลูก
บ้านขวาวด้วยนะครับเนาะ
บ้านขวาวครับ
บ้านขวาวตำบลขวาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
ตำบลขวาว ครับ
นะครับผู้สนใจก็ มาเยี่ยมมาชมได้เบิ้งแม่ลูกคู่ที่แรกซะก่อนครับพี่น้องนะครับผมลูกตัวที่ใดก่อนก็อยู่น้ำแม่นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกครับพี่น้องอยู่น้ำแม่นี่ลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
ลูก KF31 ครับ
ลูกสาว KF31 ใบหลอดมีครบครับพี่น้องใบหลอดมีครบแม่ลูกคู่นี้
ใบหลอดครบ แม่ผสมออฟฟอร์ด
แม่ผสมออกฟอร์ดได้จักมือแล้วครับผม
604ผ่านรอบครับผม
ผสมผ่านรอบครับพี่น้องผสมออกฟอร์ดผ่านรอบแรกนะครับผมกับลูกสาวเพิ่นประมาณจักเดือนแล้วลูกสาว
ผ่านรอบแรกครับ ลูกสาว4 เดือนครับ
4 เดือนนะครับพี่น้องนะครับลูกสาวได้4 เดือนแล้วนะครับผม
3เดือน 4 เดือนละ3 เดือนสิเข้า4 เดือน
นะครับผมแม่กับผสมผ่านรอบนะครับเนาะ
ผ่านรอบครับ
ผ่านรอบกับออกฟอร์ดโลโจครับพี่น้องของโชคนมิตรฟาร์ม
ออฟฟอร์ด
ลูกสาวเป็นลูก KF
KF31 ครับ
31
ใบหลอดครบ
นะครับผมใบหลอดครบตำหนิมีบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับบ่มีด่าง
บ่มีตำหนิลูกตัวที่ไหนครับ
แดง ลูกแรกครับ
ลูกแรก2ค่าทองเนาะ
สองข้าทองครับ
นะครับกันติดทองก็เป็น2ค่าทองนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม โอ้งามครับร้อยเท่าไรครับแม่เพิ่นนี่ส่วนสูง
150บวกลบอยู่แล้วครับ
150บวกลบครับพี่น้องใหญ่เง่าปานรถไฟครับพี่น้องแม่นี่ตะหนอกตั้งเส้นหลังตรงเปี้ยเลยนะครับยืนยกงาม
คันบ่ถึงก็เลี้ยหน่อย หู้ครับเชื่อง
วงข้อกระดี
เชื่อง
ให้ลูกสีแดงสีเข้มครับพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามๆครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้ เอาฟังราคานะครับคุณตาบาทนี้ขั้นพี่น้องมักน้ำนะครับแบบนี้ละลูกสีแดงเข้มๆแม่ใหญ่ๆยาวๆจังสี่หลายปานใดล่ะครับเปิดไว้
เปิดไว้195,000ครับ
195,000แม่ผสมงัวนอกออกฟอร์ดโรโจ604เด้อครับพี่น้อง
ลูกงามครับ
ลูก KF31 ครับพี่น้องเบิ้งลูกเพิ่นนะครับ
ลูกบ่มีด่างมีหยัง
เอานะครับบ่มีแป้วเลยพี่น้องลูกเพิ่นนะครับบ่มีฟิวเลยสีแดงเข้มเลย
ขาแข้งดำ
เอานะครับผมตำหนิมองใดมีบ่ครับผม
ติดโบดลึก บ่มีเลยครับ
บ่มีตำหนิจักหม่องเด้อครับพี่น้อง100,000
จับขวัญสวย
นะครับผม
จับหลัง
195,000เนาะครับเนาะ
แมนครับ
เอาต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ผู้สนใจก็ทักมาหาคุณตาฟาร์มมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้อง
แม่ก็หู้ดีครับ
นะครับผม
แม่หู้ดีครับ
เบิ่งครับพี่น้อง แม่ก็หู้ก็เชื่องดีนะครับผม
กินหญ้ากินฟางดี
เอาจับใบได้เบิดตำนี้บ่มีจักหมองลูกก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเอาไปตี
ครับ
F แม่ F1 ลูก F2 เลยเด้อครับพี่น้องยกคู่นี่
หางลากดินเลยหางคน
นะครับผมเอาสนใจโทรมาเบอร์ได้ก่อนครับ
หางงามครับ 085ครับ
085
008
008
7566
7566เบอร์ไล่เลยครับผม
เบอร์ล้าน095
095
180
180
9560
9560ครับพี่น้องนะครับผม Facebook ของคุณตาซื้อเฟซวางได้ก่อนครับ
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งอีกสองสาวครับพี่น้องนะครับเบิ้งแม่ลูกไปแล้วนะครับครับพี่น้องมาแข้งเถอะนะครับแม่เพิ่น ดีนะครับพี่น้องตัวดีพร้อมนะครับผม
ใหญ่ ใหญ่งาม
ใหญ่
ห
ยาวนะครับ
ลังแตกมาหญ้าเลยหลังเต
หลังหนาเลยนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับ
จับขวัญสวยทำแม่จับขวัญนางทับงามเลย
นี่ครับพี่น้องเบิ้งขวัญทับหลังนะครับผม
หายาก งัว
ขวัญก็ดีนะครับ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งสี
หูพร้อมเชื่องพร้อม
ลูกแห้งคักครับพี่น้องนะครับ
ลูกจักน้อยก็ขาย200,000ได้พุ่น
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับลูกเพิ่น
บอกเลยว่างามครับ
โพดแล้วครับพี่น้องคู่นี้ เอาสม 195,000ครับพี่น้องสมเลยนะครับเพราะว่าแม่กระทับเรียบร้อย
แม่
ลูกสาว KF31 ใบหลอดครบเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวครับพี่น้องบาดนี้สองแม่ครับผมมาอีกเบิ้งอีกหนึ่งสาวครับพี่น้องนะครับตัวนี้กับแม่สาวนะครับผม สาวทองแรกแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ทับพอได้ไหมครับผม
ทับพอ KF31 ครับ
ทับ KF31 ตัวเพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาวทศพลครับ116 YZ 116
เป็นลูกของYZ116 ป่ะครับ
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบนะครับเนาะ
ครับ
เอานะครับผมติดทองกับ KF31 จักเดือนครับในทอง
นี่ทองของมันผ่าน2 รอบแล้วครับน้ำเหลืองออกแล้วไหม
ผ่านสองรอบอันนี้คือ เอาอันนี้คือรอดตัวทองเนาะ
แม่นครับรอดตรวจ
รอดตัวทองครับพี่น้องผ่านสองรอบแล้วสูงประมาณ150บวก นะครับเปิดร้านไปได้ครับแม่สาวตัวนี้
เปิดไว้95ครับ
95ครับพี่น้องพี่น้องเบิ้งเห็นเบิ้งเมือกครับพี่น้องมีโอกาสติดด้วยครับเบิ้งเมือกติดน้ำถ่ายเต็มเลยครับนะครับเม
เมือก เหลืองซ้ำเมือกเหลืองมันืเป็นเมือกใส
อกเหลืองครับพี่น้องนะครับออกแท่งเหลืองเลยนะครับ เอานะครับสนใจนะครับผมฟังราคาจังหน่อยนะครับหลายไปไหนก่อนครับ
เปิดไว้95,000ครับ
95ครับนะครับผม
คิดว่าตีอยู่ดอกทองแน่นอน
YZ116 ครับพอเพิ่นนะครับติดทองในทองตัวนี้คือ KF31 นะครับเนาะ
ครับ
KF31 ใบหลอดมีครบ
ไปรอมีครบครับ
มีตำหนิหมองใดบ่ครับ
บ่มีครับมีลำปีหายแล้ว
บ่ เอานะครับมีแผลห้อยเป็นลำปีอยู่ประมาณ5-6 ตุ่มเนาะ
แม่นหยอด
นะครับ
หยอดหยอดลูกยืนงาม
หมองอื่นกับบ่มีตำหนิหมองใด
ยืนงามกันนะนี่ละ
สนใจก็ทักเพิ่นมาได้นะครับ
ยืนงาม ยืนงามไปเรียนเพิ่นอ๋อยืนงามกันนะ
โอ้นะครับงามครับชีดลางกับกระชับดีพี่น้อง
ไงเงา
นะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม นะครับออกมาตัวเดียวนะครับตัวคู่กันไม่ได้ออกมาเพิ่นเลยอยากห้นเขาไปหามูจังหน่อยนะครับผม
ยอดยอด หูครับเชื่องเชื่องบอกเลย
เอาเชื่องดีนะครับเกาเรายืนนิ่ง
ตัวนี้ เขาต้องออกจากคอกไม่ซื้อ
นะครับ เอาเมื่อกี้อาการออกขอกไม่นะครับอยากกลับเขาไปหามู
งามตัวนี้บอกเลย
นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง แม่สาวด้วยเนาะ
แม่นตัวที่สามของคลิปนี่แหละแม่สาวผสมผ่านรอบ
สาวนะครับผสมพันธุ์จากรอบแล้วครับผม
ผ่านรอบนึงแล้ว
พันรอบหนึ่ง
ผ่านสองหมดแล้วเนาะ
นะครับผมก็พอได้ครับ
ตัวนี้ SR 800
SR 800เป็นพอมีกันบรามันเลือดลอยด้วยครับพี่น้อง นะครับส่วนสูง145บวกเนาะ145 บวกเปิดไลฟ์ไปไหนครับผมแม่นี่เปิดไว้
ประมาณนี้แหละครับ เปิดไว้59ครับ
50,000กับอีก 9,000ด้วยพี่น้องแม่นี่เอาไปรุ่นเอานะครับผสมเจ้า SR 800นะครับผมเป็นพอเมกันบรามันลอยนะครับเป็นพอหลอดใบหลอดครบ ผสมพันรอบกว่าๆนะครับจะเข้า2รอบนะครับเนาะ
สิเขาสองรอบแล้วครับ
จะเข้า2รอบตำนี้มีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิจะมองได้อพี่น้องเป็นเครื่องบดนะครับผมเครื่องบด
มีแต่งามมาละ ตัวนี้ ยกดีปานยัง
เท่าบดนะครับชีดกระชับดี
ยกเธอเลือกปานงูเห่า
เอายืน ยกดีครับพี่น้องนะครับเอาย้ำราคารอบหนึงนะครับ
59,000ครับ
50,000กับอีก
ราคาพิเศษ
9,000 ต่อรองได้ราคานี่นะครับเอาไปรุ่นติดทองเอาเป็นสาวบ่เคยมีหลุมมากวนนะพี่น้องนะครับตัวนี้ผสมพันธุ์
แม่นครับ
สองรอบรอบกว่าๆจะเข้า2รอบ
แม่นครับ
นะครับสนใจกระทักเพิ่นมาได้นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สุดท้ายแม่สุดท้ายนี่เป็นแม่ท้องนี่เนาะ
59,000 แม่ไทยเป็นพานรอบเพื่อกันแต่ว่าเป็นงัวเขา
ผ่านรอบคือกัน เป็นงัวแดงนะครับแบบมีเขานะครับผมราคานี่แรงกว่าตัวสุดท้าย
งัวแดงเขา ราคาเปิดไว้60,000กว่านี่ละ
60,000 กว่าๆเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งอีกหนึ่งแม่ครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นแม่ผสมพันธุ์รอบ
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นลูกผสมบรามันเลือดสูงเลยนะพี่น้องหูสั่น แดงโบดครับพี่น้องนะครับหนอกตั้งหลังตรงหนังหนาดีครับพี่น้องแม่นี่145บวกมีแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องโบดนี่นะครับมาเต็มใบเลยนะครับขอบหูคลิปหูนะครับเสียแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาด้วยพี่น้องเฮ็ดเขานี่หัวโลดงามเลยแหละนะครับผม
สีงาม
กำไลขากระดำหน้าขากระดำครับพี่น้องนะครับผมเป็นเครื่อง
สีบักตาลสุก
ติดโบดนะครับบักตาลสุกนะครับทับพอได้ไว้ก่อนครับ
สีบักตาลสุกมา อันดามัน
DB อันดามันนะครับผมผ่านรอบแล้วนะครับเนาะ
ผ่านรอบแล้วครับ
ผ่านรอบตัวนี้ก็เอาไปรุ่นเอานะครับเคยมีลูกมาจากตัวแล้ว
เคยมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วครับ
มีลูกมาแล้ว1โตครับพี่น้องแม่นี่โตสุดท้าย
แม่จามเพิ่งแยกแม่ลูกมา
เปิดไลฟ์ไปได้ละครับบัดนี้ราคาเปิดไว้
เปิดไว้65
65,000ต่อรองได้ตำหนิมีจะมองไหมครับ
บ่มีครับ
ตำหนิบ่มีด้วยครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม หน้าตรงเพิ่นจักหน่อยนะครับผมหยิบเล็บ ชีดล่างกับกระชับดีนมบ่มีติงนะครับ65,000ต่อรองได้เบื้องตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิ
เบอร์โทรเบอร์ได้ก่อนครับ
085
085
008
008
7566
566ครับพี่น้องอีกเบอร์หนึงนะครับ
095ครับเบอร์ไลน์
095
180
180
9560ครับ
9560คุณตาฟาร์มครับพี่น้องฝากไว้นะครับผมทั้งแม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับแม่สาวมือนี้นะครับมี2ตัวนะครับเอาผสม
ครับครับครับ
ผมเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับมือนี้ขอคุณตาฟาร์มมีหลากหลายราคาให้พี่น้องเบิ้งนะครับสำหรับผู้สนใจก็ทักทายมาได้สำหรับมือนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ